มือสอง JK ค่ะ ในวันนี้ขอนำเสนอรถ Honda Jazz GD 1.5 idsi นะคะ เป็นรถยนต์ปี 04 เกียร์ออโต้ ไม่เคยแก๊สค่ะ เลขไมล์ 230,000 โลโดยประมาณนะคะ รถสีขาวดูสวยสะอาดตาค่ะ ราคา 89,000 บาทเท่านั้น ราคาก็เรียกกันได้ว่าสุดคุ้มเลยนะคะทุกท่าน ราคาถูกๆเบาๆ เอาไปขับใช้งานกันได้สบายค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้ว แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้าขึ้นลงครบ เบาะสวยภายในกว้างนั่งสบาย ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ ล้อแม็กขอบ 15 ยางใหม่ปี 2024 ภาษีพรบ 69 เล่มครบพร้อมโอนนะคะ และทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้อีกด้วยค่ะ ท่านใดถูกใจ Honda Jazz GD คันนี้นะคะ 89,000 บาท พร้อมขับใช้ได้เลยนะคะ แต่ราคานี้เป็นราคาเงินสดค่ะ สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามนัดดูรถด้วยตนเองติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป รถอยู่ที่ขอนแก่นค่ะทุกท่าน แอดมินใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดต่อกันโดยตรงได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ